กี้เขายิงกันตรงนั้นอุ้ย อุ้ย มนุษย์ วิสไนทุกคน โอ้โห นี่สแนปยิง สำหรับใครที่อยากจะเติมเกม Arena Breakout นะครับ ผมขอแนะนำร้าน Richmanshop No 1 เรื่องการเติมเกม ไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจต่างๆ เซฟ 4 ช่อง เซฟ 6 ช่องก็มีให้เติมในราคาสุดคุ้ม หรือใครอยากจะเติม Battle Pass ซีซั่นหน้าก็มีให้บริการเหมือนกัน พิเศษถ้าเกิดว่าเติมในเว็บไซต์นะครับ จะได้รับ Richman Coin เพื่อใช้ในการเป็นส่วนลดในครั้งถัดไปด้วย และทาง Richman Shop ก็มีบริการเติมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน นอกจากนี้ทาง Richman Shop ก็มีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมได้ทั้งทางเว็บไซต์ richmanshop.com หรือจะเติมทาง LINE ได้ที่ @line @richmanshop มีตัวแอดนำหน้าด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ No 1 เรื่องการเติมเกมต้อง Richman Shop สวัสดีมนุษย์ทุกคนด้วยนะครับ มาเจอกันอีกครั้งในเกม Arena Breakout นะครับ กับปืน SVD นะครับ จริงๆอ่ะ SVD เนี่ยผมเล่นอัดคลิปมานานละ แต่ไม่ได้ตัดคลิปให้ดูสักทีตั้งแต่ซีซั่นก่อนแล้วนะครับ ก็เพราะว่าบางรอบมันไม่ค่อยเจอคน และอย่างหนึ่ง snipe อ่ะมันค่อนข้างเงียบเหงาเวลาเล่นนะครับ เนื่องจากต่างคนก็ต่างซุ่มดักกัน ต่างคนก็ต่าง
3 2 1 action
รอจังหวะกันอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็ไม่ค่อยเดินกันใช่ไหมเพราะด่านนี้ Northridge เนี่ยมันค่อนข้างมีแต่
เฮ้ยคนนั้นน่ะ วิ่งมาจากทางเกิดฝั่งนั้น
snipe บางรอบเนี่ยผมวิ่งหาคนไม่เจอเลยก็มี
ไปไหนแล้ว
<laughs> บางรอบนี่นั่งเปิดเซฟฟรีวิ่งไปหาเซฟฟรีเปิด
มันอะไรดำๆวะเมื่อกี้
จนได้ของแดงเนี่ยก็ยังไม่เจอคนเลยนะครับ
เฮ้ยคนเหรออุ้ย
ก็เรียกได้ว่ามันเป็นด่านที่แบบเหมาะกับการชมวิวคืออย่างยกตัวอย่างบางรอบนะผมเจอคนแค่คนเดียวอย่างเงี้ยบางทีไปเปิดเซฟแล้วก็ออกเลยก็มีนะครับ
งูฉก
แต่ถ้าเกิดว่าใครที่คิดจะฟาร์มเนี่ยต้องบอกก่อน rate drop มันไม่ได้สูงเหมือนพวกด่าน 80,000 นะครับหรือว่าด่านคลังแสงด่านทีวีอะไรแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นก็มันอาจจะเหนื่อยสำหรับบางคนนะครับที่แบบถ้าอยากจะฟาร์มรวยๆอ่ะด่านนี้มันจะไม่ค่อยเหมาะ ยกเว้นว่าคุณจะดวงดีแล้วไปไล่เปิดเซฟแล้วได้ของแดงเพราะว่าด่านนี้เซฟค่อนข้างเยอะ แล้วก็โอกาสที่เราจะรอดอ่ะเยอะด้วย เพราะว่าแผนที่มันใหญ่ทำให้โอกาสที่จะเจอกับศัตรูเนี่ยบางทีมันวิ่งสวนกันคนละฝั่งอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เจอกันละนะครับก็เป็นด่านที่ผมรอดบ่อยเหมือนกันนะสำหรับNorthridge นะครับวันนี้ก็เลยอาจจะกลับมาเล่น SVD ทำคลิป SVD สักหน่อยนะครับก็คลิปเก่าผมน่าจะไม่เอามาลงแล้วล่ะเพราะว่า มันอัดตั้งแต่ซีซั่น4แล้วนะครับก็เอาเป็นว่าคนไหนชอบหรือเปล่าปืนนี้แต่ส่วนตัวผมคิดว่าไม่น่าจะมีคนชอบดูเท่าไหร่เพราะว่าปืนนี้ผมเองก็ไม่ชอบเหมือนกันนะ <laughs> มันเป็นปืนที่ยิงยากแล้วก็คุมยากนะครับแต่ว่าข้อดีคือมันแรงแล้วก็ยิงได้ไกล จะเรียกได้ว่าเป็นปืนกาก เลยก็ได้ แต่ว่าข้อดีของมันคือแรงอ่ะประมาณนี้แล้วกันสำหรับผมนะ ส่วนใครชอบหรือไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ แต่ว่าความคิดเห็นส่วนตัวนะ คือผมบอกมันกากก็ไม่ได้แปลว่ามันไม่ดีนะเว้ย คือมันกากสำหรับผมไง แต่บางคนมันอาจจะเทพก็ได้นะครับ ผมไม่เคยเกิดตรงนี้เลยนะ ไอ้ที่แบบใกล้ๆฝั่งตรงกลางแบบนี้ แต่ว่าเราจะไม่ไปตรงบอสเฟสเกิดนะครับ กลัว snipe ฝั่งนั้นเกิดด้วยเนี่ย ถ้าเจอคนเดียวอะโซโล่หรืออะไรเงี้ย ส่วนใหญ่จะ snipe เหมือนเราเงี้ยที่เล่น SVD M110 เงี้ย ก็จะเจอแบบนี้เหมือนกัน เงียบจัง เฮ้ยมีคลื่น เฮ้ยมีคน บอสเหรอ เอาละมาถึงก็เจอเลยวะ มีใครเปิดเซฟอยู่เปล่าเสียงเซฟยังดังอยู่เลย เขายังไม่เปิดใช่ไหมอะ ลุ้นหน่อยละกัน ไอ้บอทอย่าเพิ่งมา บอทเกียน มาลุ้นกันดีกว่านะครับบอท elite เกิดแบบนี้น่าจะมีบอสเกิดหรือเปล่าวะอาจจะอยู่ตรง บอสเฟสตรงนั้นก็ได้เฮ้ยสี่ช่อง ถัง <laughs> ขายได้10,000อยู่นะแต่สี่ช่องอะเก็บไม่ได้ครับ MP5 ว่ะ โอ้โหเรายิงก่อเขาแตกเลยอะทุกคนดูดิ ผมยิงนัดเดียวเองนะแสดงว่าบอทมันยิงโหดมากนะครับบอท elite อะคือมันยิงเกาะแตกได้เลยอะ กระสุนดำ ถือไว้ก่อนนะ เผื่อแบบไว้เคลียร์บอทมันเป็นเก็บเสียงไง ผมคิดว่ามันมีบอสเกิดนะอาจจะเป็นบอสเฟรสหรือไม่ก็บอสข้างในโมเตลอะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่า บอสเกิดจริงหรือเปล่าแต่ว่า rate drop เซฟเราเมื่อกี้เกลือจัดเลยอะอุ้ย RPK เลยเหรอ ไอเก็บเสียงอันนี้มัน 4,000 ของ MP5 เฮ้ยแต่ RPK นี่ แพงอยู่นะครับอันนี้ ไม่แน่ใจมันเท่าคลังแสงวะประมาณ 4-5 หมื่นนะครับ เอาไปเลยแล้วกันเฮ้ยเดี๋ยวเราไปเก็บ หลีกของคนดีกว่า มันมีคนย่องมาเลย โอเคถึงมันจะแตกแต่เอาไปซ่อมก็ได้นะครับทุกคนมัน50อยู่นะ เอาไปซ่อมใช้หรือไม่ก็ขายไปเลยก็ได้ โอ้แค่นี้50กิโลแล้วอะ <laughs> ยังไม่ทันได้ไปไหนเลย ผู้ชำนาญการนะครับแพะภูเขา ชำนาญการมากในการไต่ มันคนหรือบอทวะนะ โหบอท คือมันวิ่งแล้วหยุดอะซีซั่นนี้คือบอทมันนั่นแหละทุกคน บอทมันวิ่งอย่างกับคนนะครับเดี๋ยวนี้
5 minutes later.
มันจะมีคนดักเราปะเนี่ยยังไม่เปิดด้วย เราจะโดนหรือเปล่า เฮ้ย คงไม่มีใครหรอกมั้ง ปิงน้อยอยู่ ขอเช็คหน่อย มาลุ้นกันนะครับ airdrop นี้ผมเคย Northridge เนี่ยผมเคยได้ของแดงจาก airdrop ไป2รอบนะแต่หลังจากนั้นก็คือไม่ได้อีกเลย ได้แค่ตอน ซีซั่น4 4หรือ3วะเออ4นั่นแหละถูกแล้ว โอ้โหนาฬิกา โอ้โห เอาไปหน่อยแล้วกันไหนๆก็กระเป๋าว่าง สุดท้าย อย่านะครับ อย่านะครับเฮ้ย
No, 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 no.
โอ้โห ผมมันกระสุนดำเมื่อกี้ หมวกเขามีหน้ากากมีคนมาเฉยวะ แล้วผมไม่ได้ยินด้วยตอนแรก <laughs> แต่เมื่อกี้มันดังเอื้อเขาไม่ตายเหรอวะผมจะวิ่งขึ้นไปนะครับเราจะเล่น SVD เราห้ามเล่นปืนอื่นแต่เมื่อกี้มันระยะประชิดนะดิขออภัยด้วยเขาจะยิงผมไหมเนี่ย เก็บไปหรอวะ เก็บไปหรอเหรอ เอาละครับบอทร้องละ มีเสียงบอทยิงละ ไปเช็คก่อนแล้วกันนะ ผมยังไม่กล้าเก็บศพเลยครับตอนนี้ เนี่ยมันมีทางออกอ่ะผมคิดว่ามันอาจจะเอ้ย เอาละ มีคนออกหรือเปล่าวะ ดักทางออกดักทางออก อันนี้คือทางออกเลยครับทุกคน เฮ้ยบอทบอทเนี่ย แสดงว่ายังไม่มีคนออก แล้วฝั่งนี้บอทมันยิงใครอ่ะ คือเสียงปืนเมื่อกี้น่าจะบอทแต่ไม่รู้ว่าบอทมันยิงตรงภูเขาหรือเปล่าอ่ะ เพราะมันมีภูเขาอยู่ไงฝั่งนั้นอ่ะ เอาไงดีวะ ปืนอะไรอ่ะคนเนี้ยอุ๊ย นี่มันบอทยิงหรือคนอุ้ย ชิบหายแล้วครับมีคนมาใกล้ แย่ละคือเขาน่าจะตามเสียงปืนมาละ RPK ว่ะ แป๊บนึงนะ โอ้คนนี้ไม่มีหูฟังเว้ย เอาละโอ้โหแล้วมาเล่นระเบิดด้วย BP กระสุน4เอาละครับ เอาละฮะตอนนี้ ถึงเวลารอเลยครับทุกคน โอ้แล้วมันเป็นตรง airdrop ไงคือคนอ่ะก็เลยแบบพยายามจะมาเว้ย คือข้างบนมันมีตี้หนึ่งนะครับที่มาจากบอสเฟสอุ๊ยมาแล้ว กี่คนวะเนี่ย ชิบหายแล้ว ผมต้องขอเล่น RPK ก่อนนะทุกคนมันระยะประชิดว่ะ AEK เหรอ สองคนนะดิ ไม่เขารู้ผมวะเนี่ย
อาจารย์เอก
เฮ้ย เกือบตายทุกคน <laughs> ไม่รู้ปืนอะไรครับผมอยากจะขึ้นไปเก็บเกาะ5นะแต่ผมกลัวไอ้ตัว เนี่ยถ้าเราขึ้นไปเราจะโดนไอ้ฝั่งสไนฝั่งซ้ายยิงปะวะ โอ้ยเซต5ด้วยนะคนที่ผมยิงเมื่อกี้ เสียวเหมือนกันนะเนี่ย เนี่ยแล้วไอ้ตัวสไนฝั่งเนี้ยเนี่ยไม่รู้มันอยู่บนเขาหรือเปล่าอ่ะ แต่บอทนั่นแหละครับแต่ไม่รู้ว่าบอทมันยิงใคร นี่สรุปว่าเราเล่น RPK หรือเล่น SVD <laughs> ต้องขออภัยด้วยทุกคนเฮ้ย ชิบหายแล้วมันเอาละ เฮ้ยผมจะถอยไปเล่นสไนผมจะถอยไปเล่น SVD มันโยนระเบิดเลยว่ะ ได้ป่าวะตรงนี้ โอ้โหเข้าหน้า คมจังวะโอ้เสียดายกำลังจะถอยแบบ อันนี้เขาโยนใส่ตรงศพเพื่อนเขาแล้วแหละเพราะว่าเขาคิดว่าผมน่าจะขึ้นมาเก็บศพเพื่อนเขาอะไรอย่างนี้ เนี่ยคือผมกำลังจะถอยไปเล่น SVD ไม่น่าเลยว่ะจริงๆ น่าจะเล่น RPK อยู่ข้างล่างแหละ เนี่ยแล้วจังหวะ timing เขามาถึงพอดีนะครับผมจะพ้นไอ้ตรงเนินนั่นละ <laughs> แลกกันไปนะครับ ชัดเจนนะครับกลางกระบาลครับ เจาะ5คือเราหมวก4ด้วยแหละยังไงก็ไม่รอดนะครับทุกคนต่อให้หมวก5เผลอๆมันก็นัดเดียวอยู่ดีนะกระสุน AK แรงขนาดนี้ โอ้โห เรายิงไม่ลดด้วยนะครับ damage 1อันนี้คือยิงติดนะเพราะเรากระสุน4ไง คือถ้าเป็น SVD อาจจะได้ลุ้นแต่ว่ายังไงก็มันยิงเข้าหัวผมนัดเดียวมันคมเกินอ๋อ AR57 ครับเนี่ยใช่ป่ะ คนที่เรายิงตอนแรกอะ AR57 นะครับโหแล้วเขายิงเราเกือบตายอันนี้คือผมโชคดีนะเนี่ยผมยิงเกาะเขาแทบไม่เข้าเลยนะไอ RPK เมื่อกี้แต่โชคดีไปยิงหัวเขาเข้าเซต5ทั้ง2คนเลยนะครับเนี่ย เสียดายอะเกือบรวยแล้วอะบอกเลยว่า ถ้ายิงอีกคนนึงได้นี่คือรวยนะ เล่นอยู่ไงด่านนี้ต้องเม้มไม่งั้นเดี๋ยวมีสไนยิงมาแล้วหลบไม่ทัน
Nope.
เฮ้ยบอสเกิดชิบหายแล้ว เลนัว ไม่ใช่บอสอะไรวะด่านนี้ ไม่ใช่เลนัว เลนัวมันไม่ใช่อันนี้
Nope.
เอาจริงปืนนี้ hip fire ไม่ดีนะเฮ้ย โหมีคนมา อันนี้คือคนเลยว่ะทุกคน <laughs> อันนี้คนเลย snipe แบบ SVD ปั้งๆมาเลยอะ เซฟฟรีของข้า เอาละฮะตอนนี้สงครามประชันฝ่าย โอ้เกลือทั้งนั้นเลยวะ เปิดก่อนเผื่อได้ของแดงคนเยอะอย่างนี้ เฮ้ยจริงๆเมื่อกี้ผมน่าจะไปดักเขาแบบ ผมหมายถึงผมน่าจะดักยิงเขาตรงไอ้บันไดเมื่อกี้ก่อนนะไม่น่ารีบมาเปิดของเลย ประมวลผลเงินเพียบเลย โห เหมือนอยู่ข้างนอกเลย แต่ไม่รู้ว่าเขาจะขึ้นมาหรือเปล่าแต่ไอ้ฝั่งซ้ายเรานี่แหละ เนี่ยมันอยู่ข้างนอกเลยเว้ย ใช่ด้วย ตาย น่าจะเป็นบอท elite นะอันนี้ เอาข้างหลังผมเข้าอ่ะ เนี่ยบอสนะเนี่ยใช่ป่ะวะ เฮ้ย ถ้ายิงกันอย่างนี้ ไอ้ตีนั้นข้ามมาแน่เลยว่ะ เปิดประตูแล้วชิบหายแล้วมันขึ้นมาแล้ววะ อันนี้บอสเหรอ เฮ้ยบอสอยู่ชั้นหนึ่งเว้ย ชิบหายบอสมาทุกคน มันมาหาเราเฉยวะ เฮ้ยบอสเหรอมันวิ่งมาหาผมแสดงว่าไอ้นี่มันโดนบอสยิงตายเว้ย เอาจอดับแป๊บนึงนะมือไปโดนสาย มา ชิบหายแล้วมันเห็นผม ไประแวงข้างล่างเมื่อกี้ นี่สแนปยิง
Wow!
เมื่อกี้ผมไประแวงข้างล่างมันมีคนเดินมา บอสโหดอันนี้ ถามจริง
5 minutes later.
โคบิน โจวี่ลูกน้องบอสไอตัวเนี้ย นามสกุลไอจูวี่เนี่ย นั่นไงโดนบอสยิงตาย ถ้าบอสเกิดเราก็ต้องเปิด safe บอสอาจจะตายแล้วแต่ไม่รู้อยู่ไหนครับ เกลือจัดเลยอ่ะโอ้โหโซล่า เดี๋ยวไปหากระเป๋าอีกอันนึงก่อน นี่ไงเฟส ผมยิงเฟสหรือเปล่าวะ เกาะ50เลยอะ นี่เรายิงเฟสไปหรือเปล่าเนี่ย ใครยิงวะมันก็ไม่ได้บอกเลยนะ ในซอแล้วกันอันนี้ กระสุนน่าจะ4ป่ะ โอเคชัดเจนนะครับ ทุกคนเรายิงคนตรงไหนศพจมดินปะเนี่ย เห็นปืนเนี่ยรอยปืนเอ้าผมยิงเขากระเด็นมานี่เลยเหรอ โอเคจะโดนยิงปะเนี่ยเสียววะ M4 ครับ M4 แบบ แต่งมาอยู่เหมือนกัน โอ้แต่งน่ารักจังโอ้ my god หายละ แป๊บนึงนะพี่ชายอ้าวคนไทยด้วย ไปละ ฟาร์มให้มันแค่นี้แหละไม่มีอะไรมาก เอาลืมกด1 นาทีป่ะโอเค เต็มละ หมวกเพียบเลยครับหมวกเนี่ย เหมือนฟาร์มหมวก4เนี่ยหมวกที่ผมใส่ก็หมวก4เต็ม ได้ M4 มา M4 ก็ไม่ได้ดีนะครับแต่เอาไปเล่นได้ไงอย่างน้อยเราได้ปืนกระสุนที่มันไม่แพงมาเล่น ไปเล่นแบบใครอยากเผื่อแบบเอาไปเล่นคลังแสงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าก็ปืนมันกระสุนถูก 340,000 ยิงไปแค่2นะฮะ ที่เหลือบอสยิงเราไม่ได้ยิง ฝั่งนี้ส่วนใหญ่จะวิ่งปะทะกันเลยนะ ถ้าไกลๆไม่มีนี่ก็แสดงว่าเคลียร์แล้ว แต่อย่าประมาทนะครับบางทีมันมีคนที่วิ่งทางเนี้ยเกิดมาแล้วปะทะกันเลย ผมเจอบ่อยนะบางทีหันมองทางเนี้ยสักพักมีคนวิ่งมาจากนี้แหละ เพื่อความปลอดภัยนอนเก็บหน่อย นี่วันนี้เราจะไม่ได้อะไรเลยเหรอเนี่ย สี่ช่องแบบนี้ของแดงครับขอบคุณมาก มันดูเงียบแปลกๆแบบไม่มีบอท elite อะไรเลยสายตรงสายตรวจ สงสัยของจะไม่ดีครับ กี่ทุ่มแล้วเนี่ย2 ทุ่มแล้วนี่ไงเกลือเลยเห็นไหมไม่น่าพูดเลย เล่นด่านนี้ก็ต้องเม้มหน่อย ถ้ามัวแต่พูดบางทีแบบ ไม่ได้มองอ่ะโดน snipe ยิงฟรี ผมกำลังคิดว่าผมจะไปสถานีเคเบิลหรือเปล่าวะ น่าจะมีคนไปแล้วก็ได้นะครับแล้วแต่ดวงนะแต่ว่าอย่างมีดอ่ะอันเนี้ยผมเปิดได้ก่อนก็เลยหมดไม่เยอะ เฮ้ย อย่า เฮ้ยบอทยังไม่แตกแถวเว้ยน่าจะยังไม่มีคนมาเปล่า เอาจริงๆถ้ามันไม่มีคนอ่ะผมว่ามันน่าเล่นนะใครที่แบบเป็นสายฟาร์มอ่ะสมมุติว่าช่วงนี้คนเขาเล่นด่านไล่กันใช่ปะ เราลองมาเล่นด่านพวกนี้ดูครับถ้ามันไม่มีคนนะแต่ผมไม่ชัวร์นะครับเพราะบอทมันไม่ spot อ่ะ อาจจะไม่มีก็ได้สักพักเดินไปโดนยิงฟรี เนี่ยมันบอท elite ปะเนี่ย อากี้เฮ้ย P90 อะไรอ่ะ โอ้ 7,000 เลยเหรอพี่เกินไปปะวะ แพงจัด ปืนเราก็แพงเหมือนกันนะ 60,000 โอ้ อย่างน้อยได้นี้มา 50,000 เลยนะเนี่ยดูดิ เฮ้ยโอเคอยู่นะ อากี้ 50,000 นี้ก็แทนค่ายาได้แล้วนะครับ เมื่อกี้มันมีคนยิงจากบนข้างบนน่ะนั่นไงเจอละ เอ้าบอทเหรอ บอสปะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวบอทมันยิงใครวะ แล้วมีหมอกด้วย เฮ้ย ชัดละ แต่เนี่ยบอท แล้วบอทมันยิงใครวะ แต่ผมเคยเจอนะเหตุการณ์บอทมันยิงลงพื้นอะ แต่ไกลๆเมื่อกี้มันน่าใช่บอทเลยทุกคน ไปดูหน่อย อ่ะไม่มีอะไรวางตรงนี้แสดงว่าไม่มีของ โอเค รถถังมีคนบอกว่ารถเมย์มันบอทอะดิเมื่อกี้ที่ผมส่องตรงเนี้ยมันบอทไม่ใช่หรอ ที่มันวิ่งไปอะ แต่ฝั่งนี้มันมีคนอะดิ บอทยิงกันไม่น่าใช่นะครับ เฮ้ยเจอแล้ว ดูท่อสไน ผมคิดไว้แล้วว่ามันต้องอยู่ตรงนี้แหละเพราะว่าผมก็ดักตรงนั้นเหมือนกันเนี่ยไอ้มุมเนี้ยผมชอบมาส่องประจำเพราะว่ามันสามารถแอบอยู่ตรงหลังไอ้นี้ได้ไงเฮ้ยแต่เมื่อกี้มันมีคลื่นด้วยนะทุกคน บอทเห็นปะผมบอกแล้วนี่มันบอท โอเค น่าจะเป็นไอ้ BM96 อะไรนะปะปืน BM อะ เดานะฮะไม่รู้เหมือนกัน โอเคไม่เป็นไรเราก็เดี๋ยวเราไปส่ง quest นะครับพอละน่าจะไม่มีอะไร custom แพงปะ เอาไปใส่ AR หน่อยแล้วกัน ไม่น่าจะมีแล้วนะเพราะว่าคนนี้เขาเคลียร์ฝั่งนั้นแล้วใช่ปะหรือว่าเขามีเพื่อนปะวะ เฮ้ยอาจจะมีเพื่อนเขาหรือเปล่าอุ้ย ตรงเพื่อนเขาแน่นอน งานเข้าผมละ มันยิงแขนผมด้วยนะ เจอละ บังอาจไปยิงฉันไอ้หนูท่อ เฮ้ยบอดเปิดจุดทำไมเนี่ย ยิงเสร็จแล้ววิ่ง หมดยัง ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ว่าหมด เฮ้ย ไม่โดนว่ะมันติดมันย้อยโอ้โหลุงยีซูมดีกว่า คือเขานอนอยู่เว้ยมันทำให้ผมได้ยิงฟรีแต่ ไปพลาดตรงที่ว่าผมไม่ได้ซูม20อ่ะมันเลยทำให้กระสุนมันย้อยไปนิดนึงอ่ะ ผมจะอ้อมมายิงเขาเนี่ย มันตายเหรอปืน M14 ใช่เหรอตายเหรอไม่โดนนะผมว่า จริงปะเนี่ย เออว่ะตายว่ะ เฮ้ยคนดูทำไมตาดีจังเพราะว่าผมยิง2นัดไง เฮ้ยคนดูตาดีจัด
Wow.
เอาฝั่งนี้ก็มีคน เฮ้ยแต่ว่าผมไปไม่ได้แล้ว เพราะว่ากระสุนผมยังไม่ได้รีครับเดี๋ยวถอยก่อนเราจะไม่โลภแล้วกันเหมือนเซต5หรอไม่แน่ใจแต่เหมือนหมวก4อะหมวก KSS 2อะ แล้วผมนึกว่าผมยิงไม่โดนด้วยนะ แต่มันย้อยอะ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูศพ ไม่น่าจะมีใครแล้วนะผมว่ามัน หมดแล้วล่ะ3คนนี่แหละ ก๊อก18 SJ Oh my god ย้ายไม่ได้เหรอ เดี๋ยวเราไปส่ง quest ก่อนถ้างั้นแล้วเราค่อยมา งั้นผมไปส่ง quest ก่อน ตรงนี้นะฮะ ไม่รู้มีคนอีกหรือเปล่าถ้ามีก็ตัวใครตัวมัน เอากดผิดชิบหายละผมจะเช็คกระสุน เก็บเต็ม นั่นมันปีนยังไงวะไอ้มุมเนี้ย นี่ไง หมวก4เห็นไหม KSS ผมบอกแล้ว เสาอากาศ โอเค นอนได้ปะ โอเคครับส่ง quest สำเร็จแล้ว อุ้ยตรงนี้ทำไมโล่งจังอะเหมือนจะโดนยิงได้เลย โอเค ผมว่าไอ้แก๊งที่ลุงยิงแหละครับใช่ผมว่าคิดอย่างนั้นเพราะว่าเขาได้ เฮ้ยอย่าบอกว่าเขาได้ของแดงนะ เพราะว่าอย่าลืมว่าเขาอะเอา ไอกาน้ำแจกันอะไม่ใช่เอ้ยไม่ใช่แจกันแก้วอะแก้ว50,000อะ เขาเอาไว้ในกระเป๋าเว้ยแสดงว่าในเซฟอะเขาอาจจะได้พวกของแดงไง ถูกไหม ปืนอะไรวะเนี่ยอุ้ย scope ใหญ่ด้วยโอ้โห ปืนแพง แต่ว่าหมวกมันแตกอะดิ ชิบหายแล้วจ้า ถ้าจำไม่ผิด AR 30เหมือนมันจะใส่แถวเดียวไม่ได้ใช่ไหม โอเคแป๊บนึงครับขอรีบก่อน รีบก่อนรีบก่อนเดี๋ยวตาย อย่าเพิ่งยิงผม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 ถึงเราจะขอ โอเคมาคิดคำนวณกันนะครับกระเป๋าที่30ป่ะ28 24ไหมมันสามารถซ้อนได้ใช่ไหมงั้นเรามาเริ่มกันดีกว่ากับภารกิจจัดของในโลก โอเคพูดอะไรเมื่อกี้ <laughs> ที่ไม่พองั้นต้องเอาแม็กออก เพราะรู้สึกแม็กใหญ่โอเคครับ แม็ก SJ ที่แพงอยู่นะถ้าผมจำไม่ผิดโอเค ผมกำลังคิดอยู่ว่า อันนี้มันเต็ม โอเคแล้วก็ โอเคทำไงดีวะเนี่ยแป๊บนึงนะจัดของอยู่ อันนี้มันไม่ได้วะผมว่า อันนี้มีอะไรโอเค M10 เนี่ยเราต้องกลับมานะครับแต่ว่าตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าเราจะไอ้นี่มันผมไม่ได้ใช้หรอกจริงผมไม่ได้ใช้ว่ะแม็ก SJ แพงปะทุกคน แพงว่ะแม็ก SJ ไม่ต้องไปหรอน่าจะ 4,000 แหละไม่เอาไปดีกว่ามันหนักกระเป๋า โอเคแล้วก็ chain ตัวนี้ทิ้งไปเลยเดี๋ยวเราดูก่อนไอ้กระเป๋าที่มันใส่อย่างนี้ใช่ไหมได้ไหม scope PM ทิ้งเหรอ มันถูกขนาดนี้เหรอ scope PM ถูกใช่ไหม 5,000 เออว่ะ มันเป็นของฝ่ายขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากเจ้ามนุษย์ ไม่ผมกำลังคิดอยู่ว่ามันใส่อะไรบ้าง โอเค แม็ก M10 ยังไงก็ต้องเอามาว่ะ โอเคเผื่ออาจจะต้อง ไม่มันลากใส่ได้ใช่ไหมสรุปอะผมจะได้ไม่ต้องจัดของมันได้ไหมทุกคนว่า มันลากได้เหรออย่างเงี้ยหมายถึงได้ใช่ไหมแต่มันก็เต็มแล้วนะผมว่ามันดูเหมือนไม่ได้วะได้ปะวะ กำลังคิดว่ามันได้เหรอวะ นั่นดิ ถ้าได้ผมจะได้ผมจำไม่ได้แล้วไงของแพงอยู่ครับใจเย็น มันของแพงอยู่ครับทุกคนใจเย็นใจเย็นผมกำลังคิดอยู่อ้าวได้แต่มันก็ไม่ได้มันก็เก็บของเพิ่มไม่ได้แล้วนะเอาไงวะ โอเคเดี๋ยวออกเลยแล้วกันไปฟาร์มต่อไม่ได้แล้ว ผมรู้แล้ว ใจเย็นครับผมรู้แล้ว โอเคแล้วก็ แม็กต้องเอามาหน่อย โอเคแล้วก็ อันนี้มานี่กระสุน อะไรที่มันถูกๆอะไรที่มันถูกๆผ่าตัดมันก็ 7,000 เลยนะ กระสุนดำอ่ะมันเอาไปขายรวมๆกันยังไงมันก็แพงนะ อะไรที่มันถูกๆแล้วมันหนัก น้ำนี่เอาไปหน่อยเผื่อวิ่ง เชแค่นี้แหละได้ละ เราจะไม่ถอดสโคปจบเรียบร้อยลืมอะไรเปล่า ก๊อกครบ ยาแก้ปวดผมทิ้งไปหมดเลยใช่ปะ ถูกไหมโอ้ผมต้องห้ามโดนยิงเลยนะเนี่ย สักพักเนี่ยหนูท่อดักอยู่ในนี้ครับทางออก เพราะมันตั้ง7 นาที มาครับทุกคนได้ปืนมา3กระบอก ไม่รวยวันนี้จะรวยวันไหน M110 ปืนลูกรักของเราแล้วได้ไอ้นี่มาเลยครับ AR 30 น่าจะประมาณ 80,000 ทำไมมันดูแต่งแบบไม่น่ารักเลย 500,000 นะครับโอเคนี่มันไฮไลท์ M110 แล้วนะ